ในประเทศสิงคโปร์มีประชากรอยู่ราวๆ5 ล้าน 3 แสนคนนะคะ แต่ว่าในจำนวนนี้เนี่ยเป็นชาวสิงคโปร์แล้วก็เป็นผู้พำนักถาวรเพียงแค่3 ล้าน 5 แสนคนเท่านั้นค่ะ ส่วนที่เหลืออีกประมาณ1 ล้าน 8 แสนคนล้วนแต่เป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานที่นี่นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเรื่องของแรงงานต่างชาตินั้นกำลังเป็นประเด็นร้อนแรงที่พรรคการเมืองต่างๆ โดยเฉพาะพรรคฝ่ายค้านนำมาหาเสียงนะคะ เนื่องจากว่าชาวสิงคโปร์บางส่วนนั้นรู้สึกว่าแรงงานต่างชาติเหล่านี้เนี่ยเข้ามาแย่งงานของพวกเขา ซึ่งเรื่องนี้นะคะดิฉันก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับนักวิชาการไทยที่ทำงานในสิงคโปร์ค่ะ ซึ่งอาจารย์ก็ให้มุมมองที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็พยายามอธิบายว่าทำไมรัฐบาลสิงคโปร์นั้นถึงออกนโยบายในการดึงดูดชาวต่างชาติที่เก่งๆ แล้วก็มีความสามารถให้เข้ามาทำงานที่นี่ค่ะ
รองศาสตราจารย์ยุพนาวิวัฒนากันตัง อาจารย์แห่งมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงที่สุดของสิงคโปร์และยังเป็นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของโลก มองว่าการที่รัฐบาลสิงคโปร์ใช้นโยบายดึงชาวต่างชาติเข้ามาทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคนที่มีความรู้และมีทักษะ คนกลุ่มนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยพัฒนาประเทศสิงคโปร์เท่านั้น แต่ว่ายังช่วยสร้างบรรยากาศของการแข่งขัน และพัฒนาศักยภาพของชาวสิงคโปร์ไปด้วย
แต่จากเรามองคนนอกนะคะ มันจะ raise standard ของทั้งประเทศนะคะทีนี้ถ้าคุณจะเก่งเก่งรัฐบาลบอกว่าสมมติอยากจะสร้างสิงคโปร์ให้เป็น leading hub financial หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันก็ต้องไปเอาคนเก่งมาถูกไหมคะ แล้วคนเก่งเนี่ยเขามองระดับโลกนะคะ เขาไม่ได้คิดว่าเขาจะเป็น leading แค่ region อาเซียนอย่างเงี้ยเขาอยากเป็น leader ของเอาเอเชียหรือ leader วันหนึ่ง one of them ในโลกใช่ไหมคะ ทีนี้มันก็ต้องไปเอา talent ของโลกมาถูกไหมคะ แล้วจะเอา talent ของโลกมานี่ทำยังไงอะคะ มันก็ต้องจ่ายเท่าเขาถูกไหมคะ จ่าย market rate international market rate ถูกไหมคะ ถึงไปดึงมาได้ นี่คนสิงคโปร์ถ้าจะเอา the same rate น่ะก็ต้องเก่งเท่าอันนั้นถูกปะคะ เพราะว่าเขาเปิดประเทศเลยนะคะ มันไม่มีข้อจำกัดว่าต้องเป็นคนชาติไหนชาติไหน ถ้าเก่งก็มาเลย นะคะตรงนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เครียดกันใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็ข้อดีก็คือมันก็ดึงประเทศขึ้น
อย่างไรก็ดีแม้ว่าการที่รัฐบาลสิงคโปร์พยายามดึงคนเก่งๆจากต่างชาติเข้ามาทำงานในประเทศ เพื่อพัฒนาสิงคโปร์ให้ก้าวหน้าไปถึงระดับโลก แต่ว่าเรื่องนี้กลับสร้างความไม่พอใจให้กับชาวสิงคโปร์ โดยผลการสำรวจคะแนนนิยมของรัฐบาลเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา พบว่าลดลงมาอยู่ที่ร้อยละ 76.4 จากเดือนเมษายนที่สูงถึงร้อยละ 80 ซึ่งเป็นช่วงเวลาหลังจากที่นายลีกวนยูอดีตผู้นำและผู้ก่อตั้งประเทศถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมา สาเหตุที่คะแนนนิยมรัฐบาลลดลงมาจากความไม่พอใจเรื่องค่าครองชีพที่พุ่งสูง ประชาชนไม่สามารถซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้เนื่องจากว่าราคาแพงมาก ปัญหาเรื่องระบบขนส่งมวลชนที่เริ่มแออัด และการบริหารจัดการประชากร ซึ่งรวมถึงการที่รัฐบาลปล่อยให้ชาวต่างชาติเข้ามาทำงานมากเกินไป สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่สะท้อนถึงความไม่พอใจของชาวสิงคโปร์ รองศาสตราจารย์ยุพนามองว่านี่เป็นโจทย์สำคัญที่รัฐบาลชุดต่อไปจะต้องสร้างนโยบายที่สมดุลที่ทำให้ประชาชนพอใจ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องคำนึงถึงการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนด้วย ในช่วงท้ายรองศาสตราจารย์ยุพนาได้ฝากถึงเยาวชนไทยว่าควรจะเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับการแข่งขันในยุคโลกไร้พรมแดน
ที่จริงเด็กสมัยนี้ ควรจะคิดว่าเราจะอยากมี ทักษะแบบไหนที่ทำให้เราไปทำงานประเทศไหนก็ได้เลย มีใครก็ เขาจ้างที่ไหนก็จ้างนะคะ หรือว่าเราไป start business เองก็ได้นะคะ คงต้องเป็นอย่างนั้นแล้วมั้งคะ เพราะตอนนี้ประเทศไม่มีพรมแดนแล้วนี่คะ ใช่ไหมคะ
อาคารทรงดอกบัวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะคือ Art Science Museum เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะที่จัดแสดงผลงานหลากหลาย ทั้งผลงานด้านศิลปะ เรื่องของสถาปัตยกรรมรวมถึงเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งอาคารที่มีรูปทรงดอกบัวแห่งนี้นะคะ ก็เริ่มเป็นที่คุ้นตาชาวโลกมากขึ้นนะคะ และเรียกได้ว่าอาคาร Art Science Museum นั้นก็ถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์ไปแล้วค่ะ ไปดูสถาปัตยกรรมอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ในบริเวณอ่าวมารีนานะคะ ที่อยู่ทางด้านนี้นะคะ นี่เป็นสะพานข้ามอ่าวมารีนาค่ะ ชื่อว่าสะพานฮีลิกซ์ รูปแบบของสะพานแห่งนี้นะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจาก DNA ของมนุษย์ ดังนั้นลักษณะจึงมีลักษณะที่เป็นเกลียวคล้ายกับ DNA ค่ะ ในช่วงยามค่ำคืนนะคะ สะพานฮีลิกซ์จะมีการเปิดไฟประดับซึ่งสวยงามมากนะคะ และทุกๆวันแสงไฟนั้นจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ดังนั้นบริเวณนี้นะคะ ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งของอ่าวมารีนาจึงเป็นจุดที่ชาวสิงคโปร์และนักท่องเที่ยว นิยมมาเดินเล่นในช่วงเย็นๆ แล้วก็ในช่วงยามค่ำคืนค่ะ คุณจิรชตาคุณพึ่งนภาคะพรรคกิจประชาชนหรือว่าพรรค PAP นั้นผูกขาดการปกครองสิงคโปร์มานานถึง 50 ปีนะคะ ซึ่งผลงานที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับนะคะ แต่ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีทั้งปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจปัญหาสังคมทำให้ชาวสิงคโปร์ส่วนหนึ่งรู้สึกไม่พอใจรัฐบาล และหันไปเทคะแนนให้ฝ่ายค้าน โดยหวังจะให้ฝ่ายค้านเข้าไปมีบทบาทในสภามากขึ้นไปถ่วงดุลอำนาจของรัฐบาล แต่ว่าแนวคิดที่อยากจะปรับรูปแบบการบริหารงานของรัฐสภานั้น จากการผูกขาดไปเป็นการที่ให้ฝ่ายค้านเข้ามามีบทบาทมากขึ้น จะส่งผลดีต่อการบริหารประเทศสิงคโปร์จริงหรือไม่ ในช่วงข่าวภาคเที่ยงนะคะ ดิฉันได้ไปสัมภาษณ์นักวิชาการ แล้วก็ให้ความเห็นที่น่าสนใจในประเด็นนี้ ดังนั้นในช่วงข่าวภาคเที่ยงเราจะกลับมาพบกันอีกครั้ง และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศจากประเทศสิงคโปร์ค่ะ คุณจิรชตา